สวัสดีค่ะอันนี้ก็จะเป็นบทจำนวนเชิงซ้อนเนาะเราก็จะมาเริ่มที่ปี หกสิบเอ็ด กัน ก็คือบทจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย เราอย่าลืมว่ามันจะมีพวกเรื่องพหุนามที่เป็นทฤษฎีบทเศษเหลือ การแยกตัวประกอบอะไรอย่างนี้รวมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เจอแบบที่มันเป็นตัว i ที่เป็นส่วนจินตภาพส่วนจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องสับสนเนาะก็คือสองบทนี้มันอยู่รวมกัน โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มที่ข้อหนึ่งที่เป็นแนวแบบแยกตัวประกอบพหุนามแล้วก็แทนค่าลงไปในฟังก์ชันกัน โอเค เริ่มได้จากเขาให้ว่า f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสามแล้วก็บวก ax กำลังสองบวก bx บวก c ใช่ไหม แล้วค่า abc ของเราเป็นจำนวนจริง กราฟของเราก็คือ y เท่ากับ f(x) ในที่กราฟนี้ตัดแกน x ที่จุดลบสามศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็สอง ศูนย์ ให้หาค่า f ลบหนึ่งว่ามีค่าเท่าไหร่ อันดับแรกก็คือถ้าเราไม่รู้ a b c เราจะทำไงดี ก็คือเราจะพยายามเขียน f(x) ในรูปแยกตัวประกอบเนาะ โดยดูจากค่าที่เขาให้มา ก็คือค่าที่ทำให้ f(x) เท่ากับศูนย์ แสดงว่าค่า x ค่านั้นเป็นคำตอบของสมการใช่ไหม เราก็จะเขียน f(x) แบบแยกตัวประกอบได้เป็น x บวกสามคูณกับ x เฉยๆ แล้วก็คูณกับ x ลบสอง ถ้าเราจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ก็จะได้คำตอบเป็น x เท่ากับลบสาม ศูนย์ แล้วก็สอง เหมือนค่าที่โจทย์ให้มาเลย ทีนี้ต่อมาเราก็ต้องเช็คว่าแบบ f(x) ของเรามันมีค่าคงที่อะไรคูณอยู่ข้างนอกตัววงเล็บที่เราแยกตัวประกอบไหมเนาะ ก็ย้อนกลับไปดูสมการเริ่มต้น ก็คือเขาให้มาว่า f(x) คือ x กำลังสามเฉยๆ คูณอยู่กับหนึ่ง แสดงว่านอกวงเล็บนี้ไม่มีค่าคงที่อะไรคูณอยู่ นอกจากหนึ่งเนาะแสดงว่าเราก็จะเขียนหน้าตา f(x) ที่ถูกต้องออกมาได้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปไล่หา a b c เลย แค่เขียนให้มันอยู่ในรูปแยกตัวประกอบก็พอ ต่อมาก็โจทย์ต้องการ f ของลบหนึ่ง ก็แทนค่าลบหนึ่งลงไปที่ตัวแปร x นะ ก็เป็นลบหนึ่งบวกสาม แล้วก็ลบหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งลบสอง แบบนี้ พอเราเขียนลงไปแบบนี้ก็จะแทนค่าออกมาได้เป็นสองคูณลบหนึ่ง แล้วก็คูณลบสาม คูณกันก็จะได้หกนั่นเอง ข้อนี้ก็จะมีสเต็ปการทำไม่เยอะมากนะ แค่เราต้องจำได้ว่าการแยกตัวประกอบความหมายของมันคืออะไร เราจะกลับมาเขียนรวมกันเป็นฟังก์ชัน f(x) ที่เราต้องการได้ยังไง แล้วก็เพื่อความประหยัดเวลาเราก็ไม่ต้องแบบคูณกระจายเนาะ เราก็สามารถแทนค่า x เท่ากับลบหนึ่งตามที่โจทย์เขาต้องการได้เลย โอเค ข้อนี้ก็จะตอบเป็นหกก็คือช้อยที่ห้านั่นเอง